สวัสดีเจ้า มาถ่ายแม่น้ำยาวนะเจ้า นี่น้ำล้นมาจากเหมืองนะเจ้า แม่น้ำยาวก็จะมีเหมืองส่งน้ำตัวนะเจ้า ถ้าน้ำเหมืองเยอะมันก็จะไหลลงแม่น้ำยาวนะเจ้าเนี่ย มีต้อตัวเจ้า แล้วก็น้ำไหล น้ำไหลลงแม่น้ำยาวเจ้า ไหลดีนะเจ้าช่วงนี้ แม่น้ำยาว ถ้ามันล้นเหมืองนะเจ้ามันจะ มันจะไหลออกแม่น้ำยาวเจ้าน้ำ ถ้าบ่อั้นมันก็จะไปท่วมนาเข้าเนาะเจ้าเนาะ ภูมิปัญญาของ เจ้าบ้านนะเจ้าเนาะ น้ำนี่ไหลมาจากเหมืองนะเจ้า มาจากลำเหมืองเจ้า มาลงแม่น้ำยาว แล้วก็ลำเหมืองก็ ส่งไปตังไร่นานะเจ้าเนาะ มีมาเมินแล้วนะเจ้าเนี่ย ลำเหมือง ลำเหมือง ถ้าน้ำเต็มแล้วก็ล้นมาแม่น้ำยาวนะเจ้า มันเป็นธรรมชาติของมันนะเจ้า แล้วก็ ชาวบ้านเพิ่นมาใส่ต้อทีหลังนะเจ้า ไม่ได้ไปถ่ายลำเหมืองนะเจ้า มันจะอยู่อีกฟากหนึ่ง นี่มันก็คงเป็น เป็นถนนนะเจ้าเนาะลำ ท่อน้ำก็จะอยู่บริเวณเนี้ยเจ้า ท่อขนาดใหญ่นะ มีดอกด้วยนะเจ้า ดอกงามเลยเจ้า ดอกอยู่ริมน้ำยาว ริมน้ำยาวเจ้า คลิปนี้ปอตะอีนะเจ้า สวัสดีสวัสดีเจ้า